ฝั่งทีมเยือนอย่างสเปนนะครับสเปนในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยห้าเกมหลังชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองดูเหมือนจะไม่ดีนะครับก็เกมกระชับมิตรเกมล่าสุดคือเปิดบ้านแพ้ยูเครนไปศูนย์ต่อหนึ่งในขณะที่เกมเยือนผลงานพวกเขาห้านัดหลังชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นอเลฮันโดไอตูเบ้นะครับที่เหลือก็มีจาวี่อูเกล่านะครับมีเยเรมี่เฮอร์นันเดสมิเคลจูเรกิซ่านะครับมาเตโอโจเซฟดิเอโกโลเปสเกราดมาตินนะครับคริสเตียนมอสเคล่ามาร์คพูบิลนะครับเซซ่าทาเรสกาแล้วก็พาโบตอเรสนะครับ การพบกันของคู่นี้ ห้า ครั้งหลังเป็นสเปนชนะไปซะสี่ครั้งแพ้ไปแค่เกมเดียวล่าสุดที่เจอกันเป็นเกมกระชับมิตรในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งสเปนก็แพ้สโลวาเกียไปศูนย์ต่อสอง สเปนนี่เจอสโลวาเกียมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าผมมองดูแล้วพอเข้าทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการผมว่าสเปนเนี่ย มันดีทุกทัวร์นาเมนต์นะครับคือช่วงแรกอาจจะฝืดๆนิดนึงแต่ผมว่าพอมันจับจังหวะกันได้เนี่ยสเปนเป็นทีมที่ ดีที่สุดทีมหนึ่งในโลกผมมองว่าเกมนี้น่าจะบุกไปเฉือนเอาชนะสโลวาเกียได้อย่างน้อยๆหนึ่งประตูนะครับก็ดูแล้วกันว่าจะยิงได้เยอะหรือเปล่าสำหรับสเปนผมว่าน่าจะบุกไปชนะได้นะครับ